พวกชุดข้างอะไรพี่เดิมไหมอะไรบ้าง
ไล่ข้างเฉยไล่ข้างข้างในอ่ะ
ข้าง <laughs> ก่อนหน้านี้ลีดก็มาแรงช่วงนี้เจียโน่มาแรงจัดนะครับ นี่คือคันแรกของช่องนะครับผมในช่องผมยังไม่เคยรีวิวเจียโน่นะครับผม นี่คือคันแรกนะครับ ไป ไปดูอะไรกันไปพบเจ้าของกันครับผมไป ก็แนะนำน้ำมันเครื่องนะครับที่ผมเลือกใช้กับรถแว้นของช่อง Bell Ksr ทุกคันนะครับผม Enduro นะครับผม โฟร์ ที Racing นะครับ สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ นะครับผมขวดละหนึ่งร้อยปลายๆเท่านั้นจะใช้กับรถใช้งานหรือรถแข่งรถวิ่ง Grab วิ่ง Messenger นะครับได้หมดเลยนะครับสามารถสั่งได้ที่ Facebook Bell Ksr นะครับผมทักมาได้ตลอดเวลาใช้แล้วดีนะครับรับประกันแน่นอนใส่แล้วคลัตช์ไม่ลื่นนะครับพร้อมกลิ่นที่หอม เจียวโน่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มานี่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  <laughs> ดีนะมาพอดีเลยได้จังหวะพอดีเลย รถตัวเองก็ต้องถ่ายเองรีวิวเองเข้าใจปะ
เข้าใจจ้า
เข้าใจจ้า รถหลายคันจริงๆ
มันก็ต้องมี
ขับขับรถคันเดียวคือคือไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้
แล้วต้องขับรถทำไมหลายๆกัน
ของมันต้องมีของมันต้องมีของมันต้องมี
หลายคันเลยนะ
อืมมันต้องมี
แล้วตอนนั้นพี่นนท์เมื่อปีก่อนอะลีดมาแรงใช่ไหม
ใช่ใช่
ตอนนี้ล่ะ
ตอนนี้ก็นี่ต้องนี่เลยเจโน่
เจียโน่มาเลย อะไรมันหาในไทยได้ใช่ไหมพี่พอเจียโน่
ใช่ง่ายง่าย
พวกแล้วพวกชุดสีพวกลีดอะไรพวกนี้คือมันต้องเวียดนาม
รอใช่เวียดนามต้องรอ
ถูกไหม เพราะว่าเจียโน่มันผลิตในไทยพี่ในบล็อกเครื่องคือเหมือน เหมือนกับหมด
ก็ ใช่เกือบ
น่าจะต่างกันเรื่องชามนิดหน่อย
แต่มันก็ไม่ใช่
อ๋อต่างนั้นด้วยพี่เกียร์หนึ่งเกียร์สองไม่เหมือนกัน
อืมไม่มีเกียร์
โอ้ไม่มีเกียร์ <laughs> พี่นนท์ไอตัวเนี้ยอันนี้คือสีเดิมมันเลยใช่ไหม
<laughs> เดิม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 
ถ้าเป็นตัว Combine หรือ เอ บี เอส อ่ะมีสีนี้ไหม หรือมีเฉพาะ Combine
มีแค่ Combine มีแค่ Combine สีเขียวใช่ใช่ใช่
สีนี้นะ อ๋อ และตัวที่เป็นไอ ที่เขาเรียกกันเป็ดอ่ะพี่มันเป็น Combine หรือเป็น เอ บี เอส
เป็น Combine Combine ตัวนั้น
Combine อย่างเดียวเหรออ๋อ อ่ะคันนี้ตอนนั้นสดเท่าไหร่พี่นนท์หกหกเท่าไหร่อ่ะ
ตอนออกก็หก หกหนึ่ง
หกหมื่นหนึ่งเหรอ
ใช่ตัวตัวเนี้ยน่าจะหกหกหนึ่งตอนเปิดราคาเปิดตัวใช่ปะ
ก็เลยจัดเลยพอมาก็จัดเลยแล้วอะไรก็คือลงไปเยอะเหมือนกันนะ
ค่อยๆเก็บค่อยๆเก็บ
<laughs> อ่ะพี่นนท์แต่งอะไรบ้าง ว่ามาเลย ผมไม่ไม่รู้เลย
ไม่มีอะไรก็ไม่มีอะไรเลยเนี่ย
ไอ้นี้ไอ้นี้พี่เวลาเวลาเราเปลี่ยนอ่ะมันต้องรื้อหมดเลยไหม
ใช่ต้องรื้อรื้อหน้ากากหมดเลย
หน้ากากหน้าตรงนี้เลยไหมเนี่ย
ใช่ ใช่ต้องถอดนี้ก่อนแล้วถึงจะถอดนี้ได้
ถอดไป ถอดไปหมดเลยอ่ะนี่ก็ไม่ใช่ของเดิมแล้วนี่เปลี่ยนมา
นี่ไม่ใช่ของเดิมใช่
อันนี้ทุกคู่คู่อะไรอ่ะพี่นนท์ตัวนี้
อันนี้ทำสีอยู่คู่ละใช่ของเดิมแล้วเอาไปทำสี
อ้าว ทำสีเหรอ ไม่
powder coat
เอาอ๋อ powder coat
ใช่ใช่
อันนี้คู่เท่าไหร่ครับพี่นนท์ที่ราคาเขาขายกันอยู่ครับ
มันสับอยู่ก็เท่าไหร่สามร้อยสี่ร้อยแล้วแต่แล้วแต่ร้าน
เอาสับ อ๋อแล้วแต่ร้านสามสี่ร้อยนะ
ใช่
แล้วก็มีอะไรอีก
ก็มี
ตรงนี้คือยังเดิมนะไม่ได้ใส่พวกคาร์บอนนะพี่นะ
อันนี้ก็เป็นเดิมแต่ทำสี
อ๋อเดิมทำสี
ถ้าเดิมๆจะเป็นสีเทา
อ๋อสีเทา
ใช่
อันนี้อ่ะพี่อันนี้สีเดิมมัน
เหมือนกันเหมือนกันมีสี่ชิ้นใช่นี้แล้วก็นี้
อ๋อนี้ด้วยเหรอ แล้วก็นี้เลยแล้วพวกนี้อ่ะพี่นนท์พวกนี้อธิบายหน่อย
อันนี้ก็เป็นของแต่ง แต่งสูง
ของแต่ง
จากศูนย์เลย
ของเดิมมันจะเป็นของเดิมมันเป็นสีดำใช่ไหมพี่
สีสีดำใช่เป็นสีดำ
แล้วมันไม่เฟี้ยวก็เลยต้องใส่แบบนี้
ใช่ มีไฟด้วยมีไฟด้วย
เปิดให้ดูหน่อยได้ไหมครับ
ได้ได้
แน่
นี้
ใครติดตั้งให้เนี่ย
ก็รับทำอยู่ครับ
เอารับทำอยู่
ครับผมละแวกสมุทรปราการ
เพราะว่าเรื่องไฟอะไรพวกนี้ก็ต้องต้องเข้าใจต้องเข้าใจนะครับยากหน่อย
สอบถามได้ครับ ใช่ ไม่ตัดต่อสายไฟตัวรถ
เอาไม่ออกไม่ต้องตัดต่อสายไฟเลย
ใช่มีปลั๊กมีปลั๊ก
แล้วเวลาปรับสีอะพี่ต้องปรับยังไงอะ
ผ่านมือถือผ่านมือถือ
เอาผ่านมือถือเลยคือเป็นแอปของมันเลยเหรอเอาแล้วเราจะเข้ายังไงพี่ว่ามันต้องเป็นของคันนี้ของคันนี้
ใช่ ใช่ มันมัน
มีรหัส
เป็นใช่มันเชื่อมบลูทูธอะต่อบลูทูธแล้วใช่
อ๋อเชื่อมบลูทูธเอาแล้วถ้าเราเอาโทรศัพท์เราไปเชื่อมบลูทูธของเพื่อนได้ไหม
ได้หมดเลยใช่
เอา จริง
จริง
เอา มีงี้ด้วย
<laughs> ใช่
งงเลยอะไรนี้พี่อันนี้เดิมไหม
เดิมเดิม
อ๋อนี่เดิมอยู่เปิดไฟสูงมาดูหน่อยพี่ไฟสูง อ๋อมันจะอยู่ด้านล่าง
ใช่
ได้อยู่ได้อยู่ ตัวนี้ชุดนี้ก็ มันต้องติดตั้งแล้วก็คือต้องถอดของเดิมออกเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ถอดของเดิมออกเลย
อ่าแล้วพวกไฟไฟไฟเลี้ยวพี่
แล้วก็ไฟหรี่เลี้ยวพวกนี้ก็เป็นหรี่เลี้ยว
หนีได้หมดเลยอ่ะพี่เปิดไฟเลี้ยวผมดูหน่อย
ใช่ ไฟเลี้ยว ประมาณนี้
อ๋อ
ทางนู้น
แล้วมันมีอันนั้นไหมพี่เขาเรียกอะไรไฟพาร์ทไฟก่อสร้างมีไหม
อ๋อ
อ่าไฟเลี้ยวหลีก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็คือสมมุติว่าถ้าพี่นนท์ถ้าเราปิดข้างหนึ่งก็คือ ไฟเลี้ยวเราจะติดข้างหนึ่งไฟหลีก็ยังติดข้างหนึ่งถูกใช่ไหม
ใช่ ไม่ไม่ถ้าถ้าเปิดผ่าหมากก็มันจะเปิดเลี้ยวไม่ได้
อ๋อเปิดเลี้ยวไม่ได้เลยอ๋อคือเราต้องปิด
ใช่แต่ถ้าเปิดเลี้ยวอยู่อย่างเงี้ยเปิดผ่าหมากปุ๊บ
แล้ว ครับ ครับ
มันเนี่ย
อ๋อพี่ต้องต่อแยกไว้ใช่ไหม
ใช่
มันเป็นปลั๊กแต่งเหรอพี่หรือไง
ใช่มันเป็นพ่วงจากไฟเลี้ยว
อ๋ออ๋อ
แต่นี้เป็นปลั๊กของเอ้ยสวิตช์ของ
อ๋อ
พี ซี เอ็กซ์
อ้าวพี่แล้วอันนี้เราต้องเจาะหรือว่าอะไรอ่ะของเดิมมันเป็นอะไร
สวิตช์แท้ ตรงรุ่นเลยตรงมันมันเว้าไว้ให้
อะไรนะ
มันเป็นตัวพลาสติกอุดมา
เอ้ามันอุดมาทำไมพี่
ไม่รู้
อ๋อมันเป็นอย่างนี้เองใช่ไหม
ทำไมไม่ใส่ให้เราก็ไม่รู้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นเรือนไม้ด้วย นี่เองก็เปลี่ยนด้วยเหรอ
มันเป็นฟิล์มมันเป็นฟิล์มติดฟิล์ม
เป็นฟิล์ม แปดพันโลเอง ก็แต่งเยอะเหมือนกันนะเนี่ยของอะอะไรอะนี่นี่นี่อุดกระจก
นคมของนคม
อันนี้โดนโดนโดนใครป้ายยามานะ
ใครก็ไม่รู้เนี่ยโอ้โหตายเลย
<laughs> ไม่ใช่ผม ไม่ใช่ผมใช่ไหม
<laughs>
อันนี้คือพี่นนท์บอกว่าคือไอ้ทั้งตัวนี้ทั้งตัวนี้คือพี่นนท์ รับติดตั้งเลยทั้งคู่เลยนะ
ใช่
อ่าโอเคด้านล่างครับพี่นนท์มีอะไรบ้างด้านล่างมาพามาดูหน่อย
ด้านล่างก็มีอะไร มี
มีอะไรบ้างแต่งอะไรบ้างพี่ว่ามาเลยที่ไม่ใช่ของเดิมอ่ะ
มีบังโคลนหน้า บังโคลนหน้าหุ้มคาร์บอน
คาโกน่าคาร์บอน ชิ้นนี้เท่าไหร่ครับ
เท่าไหร่วะนะประมาณ
กี่พัน
ประมาณสองพันสองพันกว่าบาท
สองพันเลยเหรอ
ใช่
โอ้แล้วก็พวก
จานนคม
จานนาคม
น็อต
ร้อยเก้าสิบแล้วก็น็อตจานดิสน็อตจานดิสกึ่ง
ใช่ แกนล้อ
อ่าแกนล้อแกนล้อด้วยงานกึ่งมือแล้วล้อเหรอครับพี่นนท์
ใช่ ล้อเดิมทำสีออเดอร์โค้ด
ล้อเดิมทำสี powder coat
ใช่ใช่
รู้เรื่อง ครับแต่เป็นปั๊มเดิมนะพี่
ปั๊มยังเดิมอยู่ปั๊มยังเดิมอยู่
น็อตฝาปั๊มอะไรคือก็ยังเดิมไว้
รอบหน้าอาจจะเปลี่ยนก็ได้
นั่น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  นั่นนั่นนั่น
<laughs>
โอเคประมาณนี้พี่แล้วด้านหลังดีกว่าพวกรถออโต้มันรายละเอียดมันน้อยพี่ด้าน
ใช่ไม่มีอะไร
ด้านข้างแล้วกันพี่นนท์ทำอะไรบ้างด้านนี้พี่ว่ามาเลย
ก็มีโช้ค
ตัวท็อปไหมเนี่ย
ใช่ใช่ตัวท็อป
กี่พันครับพี่ตอนนี้
เจ็ดพันหนึ่งมั้งเจ็ดพันหนึ่ง
เอาไม่เจ็ดพันเก้าพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่เจ็ดพันหนึ่ง
เจ็ดพันหนึ่ง นี่ตัวนี้มันคือมีกระปุกนะครับถ้าตัวล่างสุดน่าจะไม่มีกระปุก ตัวกลางจะปรับนี้ไม่ได้อันนี้ปรับได้
ใช่ใช่
แต่ว่าตัวนี้ท็อปสุดใช่ไหมพี่นัน
ใช่ใช่ข้างบนก็ปรับได้
ฮะ
มันมีปรับไปข้างบนอ่ะ
บนปรับสปริงเปล่า
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่สปริงดิ
งั้นปรับสปริง อ๋อเหรอ
ใช่
โอเคแล้วพวกชุดข้างอะไรพี่เดิมไหมเดี๋ยวทำแล้วคันนี้
ข้างไม่เดิมไม่เดิม
ทำอะไรบ้างแล้วคันนี้บอกได้ไหม
นะ ข้าง
ข้างทำไมพูดยาวจังเลย ทำอะไรบ้าง
<laughs> ไล่ข้างเฉยไล่ข้าง
หายใจ
อ่าข้างในอ่ะ
ข้างนี้ <laughs> เราคิดไม่ทันเลย ลูกอะไรแล้วพี่ยังเดิมไหม
หกสิบหกสิบชักเดิม
หกสิบแล้วอ้าวแล้วที่เขาบอกกันว่าถ้าเปลี่ยนหกสิบพี่มันต้องเปลี่ยนเสื้อฝาถูกไหม ถูกไหม
โอ้อันนี้อันนี้ผมเปลี่ยนแค่เสื้อลูก
เสื้อลูกก็คือเป็นของพีเซ็กร้อยหกสิบเหรอ
ใช่
อ๋อก็คือเบิกคือพี่ไปเบิกมาเลย
ใช่
เบิกมาเลยคือเบิกมาในเสื้อ
เบิกใช่เบิกอันนี้เป็นลูกพีเล็กเสื้อพีเล็กแท้เบิกศูนย์เลย
ร้อยหกสิบเลย
ใช่
ก็หลักน่าจะหลักพันนะพี่นะหลายพันนะเป็นพัน
ใช่สองสองพันสามพันแล้วแต่
แล้วทำไมฝาทำไมพี่ไม่ไปเบิกฝามาด้วยอ่ะ
ฮะ
เพราะอะไร
แพงไป
ฝาฝาแพงอะพี่
<laughs> รอขยับวาล์วทีเดียวเลย
อ๋อคือว่าเพราะว่าไอตัวร้อยยี่สิบห้าร้อยหกสิบอ่ะผมวาล์วมันเท่ากันผมพูดถูกไหมวาล์วเท่ากันแต่องศาเลยก็ไม่เหมือนกัน
เท่ากันใช่ใช่
ต่างกัน
ต่างกันใช่
ว่างั้น โอ้เป็นหกสิบแล้ว
ใช่
ข้างก็ไล่แล้ว
ข้างไล่แล้ว
แล้วกองอ่ะพี่กองเป็นอะไร
ข้างในเป็นของไส้กรองเป็นของ Data Tech Tornado
เดี๋ยวเราติกแล้วอ๋อ คอกองคือเปลี่ยนแล้วด้วย
ใช่
น้ำมัน
อี ยี่สิบ
E ยี่สิบและ E ยี่สิบไม่เอา E แปดห้าเหรอเอาเท่าเท่าที่ที่ที่พี่อยู่กันไม่มี
หายาก
E แปดห้าตัวนั้น
มีปั๊มเดียวแถวนั้นอะ
เดียว เลยไม่เอา
ได้เดี๋ยวเขาก็
ถังน้ำมันมันจุกี่ลิตรไปนนสี่ห้า
ประมาณนั้นอะประมาณสี่ลิตรห้าลิตรเท่าเวฟบังไอ
โอ้ มันเล็กกว่า
ห้าลิตรกว่าๆมั้ง
อ๋ออันนี้กว่าๆอ่าโอเคฝั่งนี้นะครับพี่นนท์ ฝั่งนี้พี่อะไรมั่งโอ้มีนี่คอท่อนี่ไง
ไม่มีอะไร ท่อใช่
ไทเท
นี่แหละ
ไทเทโค้งน็อตตรงนี้ก็มีมีแต่งบ้างนะพี่นะ
นิดหน่อยนิดหน่อย
นิดหน่อย
ไล่เก็บอยู่
ท่อนี่พี่พี่นนท์ผ่าผ่าหมกหรือว่าผ่าเปิดอะพี่
กึ่งเป็นกึ่งหมกกึ่งเปิด
เอากึ่งเหรอ
ใช่
แล้วอาร์มนี่อาร์มอันเดิมไหมพี่หรือทำสีแล้ว
อาร์มเดิมทำสี
เอาว่าแล้วใช่เห็นมีสีดำอยู่
ใช่
อ่าโอเคประมาณนี้นะพี่นะ
ประมาณนี้ไม่มีอะไร
สตาร์ทสตาร์ทให้ฟังหน่อย
อ่า
นิดนึง โอ้ยสตาร์ทง่ายจัง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ่า
เอ้าอะไรเนี่ย
เครื่องมันเย็นเครื่องมันเย็นเครื่องมันเย็น
เอาใหม่สิ อีสิบแล้วพี่นะ
ยี่สิบ
ยี่สิบ โอเคครับผม เห็นเลย ถ้าสนใจพวกทำไฟพวกนี้พี่ไฟนี่มันเรียกว่าไฟอะไรนะเอาแบบที่เขาเรียกกันเลยอ่ะ เขาเรียกว่าไฟอะไรดี
ก็ มันเป็นไฟโลโก้ อาร์ จีบี
อ่าไฟโลโก้ อาร์ จี บี หรือว่าไฟหรี่เลี้ยว
ใช่
ขอเปิดอีกรอบได้ไหมเปิดอีกรอบอีกรอบอีกรอบคาใจคาใจ
ได้ได้ได้
เห็นทำไมเขา มาฮิตกันจังเลย
ต้องมีไง
ของมันต้องมีอีกแล้วเหรอ
ใช่ไฟเบรกกระพริบก็มีนะเนี่ย
แล้วถ้าเบิกอะไร Honda แบบเมื่อกี้เหมือนที่เองเบิกเสื้อเสื้อพี่เล็กร้อยหกสิบมา ก็คือได้หมดเลยจริงเหรอ
ได้ รับเบิกอะไรด้วย
แล้วเบิกอะไรด้วยอ่าอะไรซูซูกิ
ไม่เอา Honda สิ
<laughs> โอเคติดตามได้ที่ Facebook
Facebook จักรวิน
อยู่ตรงไหน
ตรงนี้ตรงนี้นี่ก็ได้
อ๋ออ๋ออ๋อ
แล้วแต่ตรงไหนก็ได้
ลบ อ๋อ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 เต็มหมดแล้ว
เต็มเลย
<laughs> โอเคขอบคุณมากครับผมครับสวัสดีครับ